สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแนะนำ เทคนิค การใช้งาน คอมพิวเตอร์นะครับ เกี่ยวกับตัว Hard Disk External นะครับ ตัวนี้ผมซื้อกล่องมานะครับ ซื้อกล่องมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ สองร้อย กว่าบาท แต่ผมคิดว่ามันน่าจะแพงเกินนะ แต่ว่า ฮาร์ดดิสก์เนี่ยผมมีอยู่แล้ว แต่ว่าผมไม่มีตัวไม่มีตัวอ่านนะครับ ผมต้องการจะเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ ก็เลยซื้อกล่องมา ตัวนี้เป็นจุดเป็น ยู เอส บี สาม นะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ตัวนี้ ปรากฏว่าเอามาลองเสียบแล้วเกิดปัญหานะครับ ก็คือเสียบแล้ว นี่นะครับ เสียบแล้วนะครับ ไฟขึ้น ที่ Windows นะครับ ที่ Windows ก็เจอนะครับ เจอเจออุปกรณ์นะครับ แต่ว่าไม่ ไดไม่ขึ้น ได ไดที่สำหรับเก็บข้อมูลไม่ขึ้นนะครับ อันนี้มีอยู่สามไดนี่เป็นของเป็นของ โน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้นะครับว่า เสียบไปแล้วไดไม่ขึ้นเป็นเพราะอะไรนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่เปิดเปิด Explorer ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดไฟล์เปิดไฟล์ Explorer ขึ้นมาก่อนนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็น Windows สิบ นะครับ เปิดขึ้นมาก่อน หรือถ้า ของใครไม่มีนะครับ กดให้กดปุ่ม Windows นะครับ Windows แล้วก็ตัว E นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ กด Windows E ปึ๊บ อ่า โอเค ได้เหมือนกัน แล้วเราก็ไปคลิกขวาที่ My พี ซี นะครับ คลิกขวาเลือก Manage นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค ขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ ให้เราไปดูที่ Device Manager นะครับ แล้วก็เลือกไปเลือกที่ Hard Disk นะครับ ดูว่ามันเจอไหมนะครับ มันเจอ Hard Disk เราหรือเปล่า ตัวนี้เป็น ของผมเป็น Hard Disk Toshiba นะครับ รุ่นรุ่นรุ่นนี้นะครับ เอ็ม เค ห้าศูนย์เจ็ด นี้นะครับ เราก็ไปดู ดูว่ามันเ, เจอไหม นี่นะครับ Toshiba เอ็ม เค ห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้เจอนะครับ ตัว ดับเบิลยู ดี นี่เป็นของโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้คือตัวที่เราเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ Storage Controller นะครับ นี่มันจะขึ้นว่าเป็น ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี Attached Attach อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าเราเสียบ ยู เอส บี เนี่ยก็คือมันจะขึ้นตรงนี้ แล้วก็ขึ้นที่นี่นะครับ สองที่ แล้วเราก็ไปที่ Disk Management นะครับ บางเครื่องอาจจะช้าหน่อยนะครับ ก็ต้องรอสักครู่นะครับ ตัวนี้ ดิสศูนย์นะครับ ดิสศูนย์ตัวนี้ผมใช้เป็น เอส เอส ดี นะครับ แค่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นใช้เป็น Windows นะครับ Windows แล้วก็แบ่ง partition ไว้เก็บข้อมูลนะครับ ตัวนี้มันน้อยนะครับ ผมก็เลยจะเอา Hard Disk External เนี่ยมาเก็บข้อมูลเพิ่ม Disk หนึ่ง Disk หนึ่ง ก็คือ Disk ที่เราเสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้ตัว Toshiba นี่นะครับ ความจุ ห้าร้อย กิกนะครับ ตรงนี้นะครับ ความจุ ห้าร้อย กิก เราก็มาดูนะครับ ใช่ไหมอ่า ใช่ ดิสหนึ่งนะครับ ตัวนี้เหลือใช้งานจริงๆแค่ สี่ร้อยหกสิบห้า กิกนะครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่เขาเรียกว่าเก็บ ข้อมูลของไฟล์นะครับ แบ่งมันจะกันไว้นะครับ เอาไว้เก็บข้อมูลพวก โฟลเดอร์ list เขาเรียกว่าเป็น head นะครับ เอาไว้เก็บข้อมูล แบ่งกันไว้เลย คือไม่ให้ใช้ คือเอาไว้เก็บข้อมูลของฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับว่าเราเจอเรามองเห็นข้อมูล เออเรามองเห็นด้วยว่ามันไซส์เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผมแบ่งไว้สอง partition จริงๆ ตัวนี้มันมี Windows นะครับ แต่ว่าผมเดี๋ยวผมจะไม่ใช้แล้วผมเดี๋ยวผมจะ format ทิ้ง แล้วก็เอามาไว้เก็บข้อมูลนะครับ แต่ให้เราตัวนี้นะครับ เวลาเราจะเปิดใช่ไหม เราจะคลิกขวาแล้วก็กด Open ได้เลย หรือ Explorer ได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้กดไม่ได้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เดี๋ยวจะบอก แล้วก็คือถ้าไดขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าฮาร์ดดิสก์เราไม่เสียนะครับ เราเจอฮาร์ดดิสก์อยู่ สังเกตไหมครับว่าตรงแถบข้างบนนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนี่คือ partition นะครับ partition partition ก็คือการแบ่งห้องนะครับ แบ่งห้องของฮาร์ดดิสก์ถ้าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้แสดงว่าถูกแบ่งห้องไว้แล้ว แล้วก็สามารถสามารถที่จะใช้งานได้ แต่ทำไมเราเปิดไม่ได้ ถ้าใช้งานได้นะครับใน Explorer นะครับ ใน Windows Explorer นะครับ ตัวนี้มันจะขึ้น ถ้าเราไปที่ My พี ซี นะครับ เห็นไหมครับ ไดมันขึ้นแค่สามไดแต่ว่าที่ Manage เนี่ย ที่ที่ฮาร์ดดิสก์ที่เราเข้ามาดูเนี่ย มันมีตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า partition นะครับ ส่วน partition ตรงนี้ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เป็นของ System นะครับ มองไม่เห็นนะครับ คือมันจะถูกกันไว้ เอาไว้เก็บข้อมูลของ Windows ข้อมูล boot นะครับ แต่ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสาม แล้วก็ สองร้อยเจ็ดสิบจุดสามห้า เนี่ยกิกนะครับ หน่วยเป็นกิกนะครับ ทำไมเราใช้งานไม่ได้นะครับ ขึ้นมาดูตรงนี้นะครับ เห็นความผิดปกติไหมครับ File System นะครับ ได้ C C ก็คือตัวนี้ D ได้ E ได้ E ก็คือตัวนี้ File System ขึ้นเป็น เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ ได้ F ก็เป็น เอ็น ที เอฟ เอส เหมือนกัน แล้วทำไมไอ้สาม partition ที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยมันไม่เห็น ก็คือขึ้นนะครับ ขึ้นเป็น drive ขึ้นเป็น partition แต่ว่าใช้งานไม่ได้ เพราะว่าสังเกตไหมครับ มันจะมี C D E เนี่ย D ผมไม่ได้ตั้งไว้ ผมตั้งเป็น E กับ F ก็คือมี C E F แต่ว่าข้างล่างเห็นไหมครับ มันไม่มี แล้ววิธีแก้ล่ะ แก้ยังไง ให้คลิกทำทีทำทีละ partition นะครับ คลิกขวานะครับ เลือก change drive letter and and path นะครับ ก็คือเราต้องคล้ายๆว่าตั้งชื่อให้มันบอกบอกมันบอกให้ Windows รู้นะครับว่ามันอยู่มันมันชื่ออะไร มันเขาจะได้เรียกเรียกเรียกถูกนะครับ Windows จะได้แสดงถูก ตัวนี้เรากด add นะครับ แล้วก็เลือกไปเลยครับ ตรงนี้มันจะมันจะซ้ำมันจะซ้ำกับไอ้นี่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันชื่อชื่อไดชื่อ partition มันจะมันจะซ้ำกันไม่ได้อยู่แล้ว ตัวนี้เราก็เลือกไปเลยครับ สมมติผมตั้งเป็นได้ดีไหมได้ดีไม่เอาเดี๋ยวสับสน ผมก็จะตั้งเป็นนี่เลยครับ H เลยครับได้ H ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เราเลือกเป็นอันแรกอยู่แล้ว assign for the follow following drive letter นะครับ กดโอเค รอสักครู่นะครับ อ่า โอเค เห็นไหมครับ พอเราตั้งตั้งชื่อตั้งไดให้มันปุ๊บวิน volume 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 ตรงเนี้ยจริง volume ตรงเนี้ยเราตั้งได้นะครับเราผมจะบอกอีกทีว่าตั้งยังไง volume ของเดิมนะครับ ที่มันเคยถูกตั้งไว้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเห็นครับ Windows เจ็ด ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เป็น Windows เจ็ด นะครับ ก็คือผมดึงมาจากฮาร์ดโน้ตบุ๊กตัวเก่านะครับ แล้วก็ทำอีกไดนะครับ อีกไดก็เป็นคลิกขวาเหมือนกัน Change Drive Letter นะครับ กด Add นะครับ เลือกชื่อ partition เอ่อเลือกเลือกเลือกชื่อ partition แล้วก็เลือกไปที่ I ผมจะให้เรียงกันนะครับ เป็น H แล้วก็ I นะครับ กดโอเค รอสักครู่ปุ๊บ เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ ไอ้คำว่า เอ็น ที เอฟ เอส ขึ้นมาละ ก็คือเป็น format format ของของของ partition นี้นะครับ เรา format เป็น เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ ก็คือสามารถเก็บไฟล์ใหญ่กว่าสี่กิกได้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาดูตรงนี้นะครับ File System ตรงนี้ข้างบนตรงนี้นะครับ ดูที่เมาส์นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ไหนลองคลิกขวา อ่า มีเมนูให้เลือกแล้วนะครับ มี Open กับ Explorer ให้แล้วลองไหนลองเปิดดูสิ กด Open ไป อ่า ใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้มาแล้ว เรากลับไปดูที่ กลับไปดูที่ Windows Explorer อีกที เห็นไหมครับ มีไดเพิ่มขึ้นมาแล้ว เป็นได H กับได I ที่เรา ที่เราไปเลือกเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ละ สามารถเปิด เปิดเข้าไปดูได้เหมือนกันนะครับ เปิดเข้าไปดูได้ ทั้งคู่เลย เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปดู เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีแค่สามอันใช่ไหม ตอนนี้มันมีสองอันเพิ่มขึ้นมาแล้ว แล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับ กลับไปที่ Manage นะครับ ถ้าฮาร์ดดิสก์เราเป็นฮาร์ดดิสก์ใหม่ ซื้อมาใหม่นะครับ บางคนเอามาเสียบแล้วอาจจะบอกว่า เอาเฮ้ย เจออะแต่ทำไมมันไม่ขึ้นแบบนี้ มัน มันไม่ขึ้นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ มันทำไมมันเป็นสีดำ สีดำก้อนเดียวเลย ก้อนเบ้อเร่อเลย จะห้าร้อยกิก จะหนึ่งเท สองเท สามเท อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเป็นสีดำนะครับ แสดงว่า <coughs> ขอโทษครับ แสดงว่าฮาร์ดดิสก์ตัวนั้นยังไม่ถูกสร้าง partition นะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วก็เลือก เอ่อ เขาจะให้สร้าง partition นะ ผมไม่มีตัวอย่าง แต่ว่าอันนี้มัน มัน มันก็ตัวนี้มันลบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ ก็คือมันจะให้เราสร้าง สร้าง partition นะครับ เราก็คลิกขวา คลิกขวาปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่า create partition นะครับ แล้วก็เราก็ทำตามขั้นตอนไปเลยนะครับ ทำตามสเต็ปไปเลย เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกรอบนะครับสำหรับฮาร์ดดิสก์ที่ไม่มี partition นะครับ แล้วสร้าง partition ยังไง แบ่ง partition ยังไง เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับฮาร์ดดิสก์ที่เอามาเอามาเอามาเสียบกับ Windows สิบ ใหม่ๆ แล้วมันไม่เจอไม่เจอไดรฟ์แบบนี้นะครับ ไม่เจอไดรฟ์แบบใน Explorer ไม่เจอไดรฟ์เจอไดรฟ์ในใน Disk Management ของ Windows นะครับ ตัวนี้นะครับ Disk Management ตัวนี้นะครับ เจอเจอ Hard Disk เจอไดรฟ์แต่ว่าใน Windows Explorer เรียกใช้งานไม่ได้ ไม่มี ก็ใช้วิธีนี้แก้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ก็ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกัน เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนว่า ฮาร์ดดิสก์ที่ซื้อมาใหม่ๆ แล้วเสียบเข้าไปมันใช้งานไม่ได้ทำยังไง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ